วันนี้เรามาเรียนรู้จากคนสำเร็จกันหน่อยดีกว่าไหมครับทุกคน วันนี้ก็เลยนำบทเรียนนะครับจากพอร์ตการลงทุนของ มหาเศรษฐีระดับโลกนะครับอย่าง Bill Gates นะครับมาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้นะครับ เรามาดูกันว่า Bill Gates เนี่ยเขาเก็บหุ้นอะไรกันบ้างนะครับ และผลตอบแทนที่ผ่านมาการลงทุนแบบ Bill Gates นั้นนะครับให้ผลตอบแทนที่ดีหรือเปล่านะครับ รวมถึงเราอาจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปรัชญาการลงทุนของ Bill Gates ด้วยนะครับว่า สไตล์ของ Bill Gates เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับเพื่อจะได้ไอเดียในการลงทุนนะครับหรือจะได้รู้จักหุ้นตัวใหม่ๆจาก portfolio ของ Bill Gates นั่นเองนะครับอื่นก็ต้องขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับสำหรับ Bill Gates นะบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ Bill Gates เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีนะครับที่ค่อนข้างใจบุญมากๆเลยนะครับหลายคนอาจจะรู้จักเขาจาก คนที่เป็นคนก่อตั้ง Microsoft ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเขายังเก่งเรื่องการลงทุนด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าผมเนี่ยนำมาถ่ายทอดแล้วก็นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับโดย Bill Gates เนี่ยเขามีหลักการลงทุนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทำให้เงินของเขาเนี่ยงอกเงยขึ้นเรื่อยๆนะครับแถมยังได้ช่วยเหลือสังคมไปพร้อมๆกันนะครับหลักการลงทุนของ Bill Gates นะฮะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนเลยนะครับแต่เขาเนี่ยจะเน้นความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองนะครับ Bill Gates จะเลือกลงทุนในบริษัทที่แข็งแกร่งนะครับมีผลประกอบการที่ดีต่อเนื่องไม่ใช่แค่บริษัทที่กำลังมาแรงหรือว่ามีกระแสในช่วงนั้นๆเท่านั้นนะครับแต่ต้องเป็นบริษัทที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถยืนหยัดได้แม้ในช่วงเศรษฐกิจที่ผันผวนหรือในช่วงวิกฤตนั่นเองนะครับ นอกจากความมั่นคงแล้วนะครับ Bill Gates เขายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับธุรกิจที่มีอนาคตสดใสด้วยนะครับมีแนวโน้มเติบโตต่อไปได้ในอนาคตนะครับในระยะยาว ยกตัวอย่างเช่นนะครับธุรกิจที่ Bill Gates เขาชอบเขาบอกว่า เขาชอบธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับพลังงานสะอาด และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพนะครับเขาบอกว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของโลกในอนาคตนะครับและการที่โลกเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วนั้นนะครับสาม sector ใหญ่ๆนี้นะครับ Bill Gates บอกว่าเป็น sector ที่น่ามีไว้ในพอร์ตมากๆเลยนะครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับทุกคน Bill Gates เขาไม่ได้สนใจแค่เรื่องของผลกำไรเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ Bill Gates เขายังคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมด้วยนะครับ Bill Gates เขาจะเลือกลงทุนในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะครับไม่ใช่บริษัทที่ทำลายธรรมชาติหรือเอาเปรียบผู้คนนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนปรัชญาแล้วก็แนวทางการลงทุนของ Bill Gates เนี่ยตรงกับใจของเราหรือเปล่านะครับถ้าตรงกับใจของเราเราไปดูตัวอย่างหุ้นที่ Bill Gates เก็บในพอร์ตกันหน่อยดีกว่านะครับ และนี่นะครับก็เป็น portfolio ของ Bill Gates นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ปรัชญาที่ผมสรุปให้เพื่อนๆฟังเมื่อกี้นะครับ ทุกคนสามารถอ่านตามนี้ได้เลยนะครับ หากใครที่อยากได้ใจความที่เป็น original นะครับ สามารถ pause คลิปแล้วก็อ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ฟังที่ผมสรุปมาแล้วนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดู portfolio ของ Bill Gates นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft ก็ต้องถือหุ้น Microsoft นะครับ อันดับที่หนึ่ง Bill Gates ถือ Microsoft อยู่ที่ สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือในสัดส่วนที่สูงมากๆนะครับ และต้นทุนเฉลี่ยของ Bill Gates ที่ได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบหก เหรียญนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะครับ กำไรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และ transaction ที่ผ่านมานะครับ พบว่า Bill Gates เนี่ยขาย Microsoft ออกไปประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ อันดับที่สองนะครับ หุ้นนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ สำหรับหุ้นของ Waste Management นะครับ ถือในสัดส่วนสูงถึง สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทนี้เป็นบริษัทรับกำจัดขยะนะครับ ไม่ได้แค่กำจัดขยะเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีส่วนช่วยลดมลพิษ แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เป็นธุรกิจที่มีความจำเป็น แล้วก็มีแนวโน้มเติบโตตามการขยายตัวของเมืองหลวง และความใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ยิ่งโลกของเราเนี่ยเกิดขยะมากเท่าไหร่ บริษัทนี้ก็จะได้อานิสงส์มากขึ้นเท่านั้นนะครับ มีส่วนช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่นะครับ อันดับที่สามนะครับ ที่บิลเกตถือก็เป็นหุ้นของ Berkshire Hathaway นั่นเองนะครับ หรือบริษัทลงทุนของ Warren Buffett นั่นเองนะครับ นักลงทุนระดับโลกอีกหนึ่งคนนะครับ ที่บิลเกตเนี่ยเขาบอกว่าชื่นชมในแนวคิดการลงทุนของปู่วอร์เรนมากๆนะครับ เป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีความหลากหลายในการลงทุน ทำให้มีความเสี่ยงต่ำ แล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับ อันดับที่สี่ที่อยู่ในพอร์ตของบิลเกตนะครับ ก็คือบริษัท Canadian National Railway นั่นเองครับ เป็นบริษัท ขนส่งทางรถไฟนะครับ ที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและการขนส่งสินค้านะฮะ มีความได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วก็เป็นเส้นทางการเดินรถไฟที่ครอบคลุมที่กว้างขวางในอเมริกาเหนือนั่นเองนะครับ ในส่วนของต้นทุนและก็กำไรทุกคนสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดเหมือนกับ Microsoft เมื่อกี้เนาะ เพื่อความกระชับของคลิปละกันนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ที่ Bill Gates ถือก็คือหุ้นของ Caterpillar นั่นเองนะครับ ถือในสัดส่วน ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้นทุนก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นเอง ในขณะที่ราคาตอนนี้เนี่ย สามร้อย กว่าแล้วนะครับ สี่เด้งแล้วนะครับ สำหรับหุ้น Caterpillar นะครับ ที่แปลกใจเลยนะครับ Bill Gates ถือทั้ง Caterpillar แล้วก็ Deere ด้วยนะครับ ทั้งๆที่เป็นหุ้นอยู่ใน segment เดียวกันนะครับ ทำเครื่องจักรทางการเกษตรคล้ายๆกันนะครับ แต่ Bill Gates ก็ถือทั้งคู่นะฮะ นอกจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เร็วๆเลยนะครับสำหรับหุ้นอื่นๆนะมี Ecolab นะครับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับน้ำสะอาดน้ำประปา มี Walmart นะครับค้าปลีก มี FedEx นะครับ มี Coupang นะครับ มี Crown Castle มี ยู พี เอส นะครับบริษัทขนส่งนะครับ มี Kraft Heinz นะครับอ่ะนะครับ เจ พี Morgan Goldman Sachs นะครับ มี Home Depot นะครับ มี Amazon นะครับ อ่านะครับ สัดส่วนเหล่านี้เนี่ยขายไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนลองดูนะครับเนี่ย ถือล่าสุดเนี่ยก็คือหุ้นของ Hormel Food นั่นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ย Bill Gates ขายไปหมดแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็พอจะเป็นไอเดียให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนตาม Bill Gates นะครับ ทีนี้เรามาดู performance ของ portfolio ของ Bill Gates กันหน่อยนะครับว่าการที่เขาถือแบบนี้เนี่ยในระยะยาวนะครับ ย้อนหลังให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ ในระยะยาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ถึงจะมีช่วงที่ย่อหนักๆบ้างนะครับ แต่ก็กลับมาได้ตลอดนะครับ เนื่องจากว่าสัดส่วนอันดับที่หนึ่งก็คือหุ้น Microsoft นั่นเองนะครับ ตราบใดที่ Microsoft ยังไปต่อได้ portfolio ของ Bill Gates ก็ยังคง perform อย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกคนลองดูนะครับที่ หนึ่ง ปีเนี่ยทำผลตอบแทนไปได้ สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม ปีทำไปได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ห้า ปีเนี่ยทำไปได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับทำผลตอบแทนไปได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ และถ้าเทียบกับปันผลที่ Bill Gates ได้เข้ามาในพอร์ตเนี่ย ผลตอบแทนแค่นี้นะครับ ก็ทำให้พอร์ตของ Bill Gates เนี่ยโตแบบกระจุยกระจายแล้วนะครับ มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดของพอร์ตตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดห้า billion นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูหุ้นที่ Bill Gates ถือกันทีละตัวกันหน่อยดีกว่านะครับ เราจะค่อยๆเจาะไปทีละบริษัทนะครับ โดยจะเจาะ ห้า อันดับแรกนะครับ บริษัทแรกก็คือบริษัทของ Microsoft นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะครับว่า Microsoft เนี่ยเป็นบริษัทอันดับที่หนึ่งของโลกในตอนนี้นะครับ และ Microsoft เนี่ยก็ลงทุนใน เอ ไอ อย่างต่อเนื่องนะครับ และล่าสุดนะครับเขาได้มีการผสาน เอ ไอ ลงไปใน Windows สิบเอ็ด ของเขานะครับ อย่าง Copilot เอ ไอ นะครับ แล้วก็มี การเชื่อมข้อมูลหลังบ้านกับ ChatGPT ด้วยนะครับ ที่ Microsoft เนี่ยเขาร่วมลงทุนอยู่นะครับ เรียกได้ว่า Microsoft เนี่ย Product เขาค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างเก่าแก่นะครับ ทีนี้เรามาดูราคาหุ้นย้อนหลังของ Microsoft กันหน่อยดีกว่านะครับ จะเห็นว่านะครับย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ในระยะยาวเนี่ยเป็นขาขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับ ใครที่อยากจะเก็บ Microsoft ผมคิดว่าสามารถใช้เป็นแม่ทัพพอร์ตได้นะครับ และสามารถเก็บได้ในระยะยาวจนถึงเราเกษียณหรือว่าจนถึงเป้าหมายเราได้เลยนะครับ เพราะ Microsoft เนี่ยพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นบริษัทที่ยัง เติบโตต่อได้อีกเรื่อยๆนะครับ แม้จะ Market Cap ทะลุ อันดับที่หนึ่งนะครับในปัจจุบันไปแล้วนะครับ แต่บริษัทเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็ปรับตัวให้ทันกับโลกให้ทันกับยุคสมัยตลอดนะครับ จะเห็นว่านักลงทุนหลายๆคนเนี่ย ที่เป็นนักลงทุนชื่อดังก็ถือในส่วนที่เยอะนะครับ อย่างเคนฟิชเชอร์นะครับ มีคริสฮอนนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนเลยนะครับที่ อาจจะรู้จักนะ มีบิลลี่กิฟฟอร์ดด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยครับทุกคนก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หุ้นตัวที่สองนะครับก็คือหุ้นของ Waste Management นั่นเองนะครับ หุ้นนี้เนี่ยจริงๆผมอยากเก็บเข้าในพอร์ตมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นนะครับ Waste Management นะครับเป็นบริษัทรับกำจัดขยะทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดทิ้งเลยนะครับ การรีไซเคิล การนำกลับมาใช้ซ้ำใช้ใหม่นะครับ การคัดแยกขยะ เปลี่ยนมูลค่าของขยะนะครับ ให้เกิดมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่ง การขยายตัวของเมืองอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเนาะ มีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ บริษัทนี้เนี่ยก็จะเติบโตขึ้นได้มากเท่านั้นนั่นเองนะครับ เรามาดูราคาหุ้นย้อนหลังเนี่ยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จะเห็นว่า ไม่ต่างจาก Microsoft เมื่อกี้เลยนะครับ การ growth เติบโตเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ และไม่ค่อยมีแรงขายสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยมีแรงช้อนซื้อเข้ามาตลอดนะครับ นักลงทุนหลายๆคนก็เก็บเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย เก็บเยอะเลยทีเดียวนะครับ ย้อนหลัง สิบห้า ปีให้ดูนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสองจุดหกเจ็ด เหรียญนั่นเอง ตัวที่สามนะครับก็คือหุ้นของ Warren Buffett นั่นเองครับ หลายคนก็อาจจะรู้จักปู่อยู่แล้วนะครับ อย่ามองข้ามหุ้นของ Berkshire Hathaway เลยนะครับ เป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้ร้อนแรงนะครับ เก็บหุ้น Berkshire เนี่ยเหมือนเก็บกองทุนรวม ยังไงอย่างนั้นนะครับ แต่เขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าหุ้น Berkshire Hathaway เนี่ยเติบโตได้ดีมากๆและและมูลค่าตอนนี้เนี่ยเกือบๆแตะหนึ่ง trillion แล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย billion แล้วนะครับ ตอนนี้ พิสูจน์ฝีมือให้เห็นแล้วนะครับว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้าง โดดเด่นนะครับ และปู่ก็ลงทุนในธุรกิจที่เติบโตได้นะครับ เรียกได้ว่า portfolio ของปู่เนี่ยปันผลทีนึงเนี่ยกระจุก แล้วก็อิ่มมากๆเลยนะครับสำหรับ portfolio ของ Berkshire Hathaway นะครับ ทีนี้เรามาดูราคาย้อนหลังของ Berkshire Hathaway กันหน่อยนะครับ ย้อนหลัง ห้า ปีก็ถึงแม้ว่าราคาจะ มีขึ้นบ้างย่อบ้างนะครับ ตามภาวะเศรษฐกิจนะ เพราะว่า Berkshire เนี่ยเขาทำหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประกันนะครับ ลงทุนในธุรกิจอื่นๆนะครับ หรือธุรกิจ รถไฟเองก็ตามนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ยังคงมีความน่ากังวลบ้างนะครับ ตามภาวะเศรษฐกิจ แต่ในระยะยาวเนี่ยก็ยังเติบโตได้นะครับ และก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าย้อนหลัง สิบห้า ปีเนี่ย ราคาตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ เพราะมาจากการแตกพานะครับ ทุกคน ราคาก็เหมือนจะ เป็นเส้นตรงนะครับ แต่ถ้าเราดูย้อนหลัง ห้า ปีเนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับหุ้นของ Canadian Railway นะครับ บริษัทขนส่ง ที่เกี่ยวกับ ระบบรถไฟนะครับ มีระบบการขนส่งนอกเหนือจากรถไฟแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่อยู่ในแถบอเมริกาเหนือนะครับ ขนส่งสินค้าทุกรูปแบบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งขนส่งเนาะที่ Bill Gates เนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจนะครับ แล้วก็เลือกลงทุนใน หุ้นนี้นะครับของหุ้น Canadian National Railway นั่นเองนะครับ เนี่ยเครื่องจักรของเขาก็ค่อนข้างมีความล้ำสมัยนะครับ แล้วก็มีความโดดเด่นนะครับ มีการวางแผนรางรถไฟนะครับ การเดินทางทางระบบการคมนาคมทางรถไฟนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างครบวงจรเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ นี่นะครับ อย่างภาพที่ทุกคนเห็นปัจจุบันนะครับ ก็คือการวางรางรถไฟนั่นเองครับ และถ้าเรามาดูราคาย้อนหลัง สิบห้า ปีนะครับ ก็แนวโน้มในระยะยาวก็เป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนสายระยะยาวเนี่ย เราเก็บในระยะที่ยาวมากพอเนี่ย ยังไงเราก็ชนะราคาในปัจจุบันได้นะครับ ถ้าหุ้นนั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่เติบโตได้และเป็นหุ้นพื้นฐานดี มีศักยภาพนะครับ ยังไงทุกคนเก็บเกิน ห้า ปีเนี่ยกำไรแน่นอนครับ อันนี้ผมกล้ายืนยันกับทุกคนเลยนะครับ ถ้าเราไม่ขายออกไปก่อนนะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือหุ้นของ Caterpillar นะครับ หุ้นอันดับที่ ห้า ที่ Bill Gates เขามั่นใจนะครับ หุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ทำเครื่องจักรทางการเกษตรเนาะ อย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนแรกนะครับ มีทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถ ที่ support เกี่ยวกับชาวนานะครับ รถบด รถไถ รถยกนะครับ ที่เป็นเครื่องจักรหนักนะครับ รถเกต รถพรวนดินนะครับ รถหว่านข้าว ทุกๆอย่างครับ มีหมดเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ รถแมคโครนะครับ บ้านเราก็มีแบรนด์ของ Caterpillar เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ที่แข่งกันอยู่กับหุ้นเดียนั่นเองนะครับ สำหรับหุ้นของ Caterpillar มาดูราคาย้อนหลังของ Caterpillar กันหน่อยนะครับ ก็ในระยะยาว สิบห้า ปีเนี่ยก็เป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงระยะปีหลังๆเนี่ยจะมีความผันผวนของทางด้านราคาเยอะนะครับ ลงก็ลงเยอะขึ้นก็ขึ้นเยอะนะครับ แต่ในระยะยาวหุ้นที่มีศักยภาพเนี่ยก็ยังคงไปต่อนะครับ หุ้นนี้เนี่ยจะอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยส่งผลต่อหุ้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าสินค้าของเขาเนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการซื้อเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกู้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ พอดอกแพงคนก็กู้น้อยลงนะครับ ก็ส่งผลต่อ ภาพรวมของธุรกิจได้นั่นเองนะครับสำหรับหุ้นของ Caterpillar แต่เชื่อว่าหุ้นเนี่ยมีศักยภาพในการเติบโตต่อได้นะครับในอนาคตไหนๆก็ไหนๆละทุกคนเรามาดูราคาของหุ้นห้าอันดับแรก ให้เพื่อนๆหน่อยดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆดูแล้วอยากจะเข้าลงทุนนะครับจะได้ รู้ราคาพอดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเปิดเผย portfolio ก็เป็นแค่ไอเดียส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับหากทุกคนอยากลงทุนตาม Bill Gates นะครับก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยเอาไปทำการบ้านต่อด้วยนะครับหุ้นแรกก็คือหุ้นของ Microsoft นะครับเรามาดูราคา Microsoft กันหน่อยนะครับว่าย่อมาให้เราได้เก็บบ้างหรือยังนะครับ โอ้โหนะครับราคาในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ทะลุ all time high ไปเรียบร้อยนะครับและราคาที่พิจารณาที่จะรอนะครับทุกคนผมว่าอาจจะยากหน่อยนะครับถ้าจะให้ Microsoft รอ ลงมาเนี่ยอ่ะแนวต้านเดิมแล้วกันนะครับรอที่ประมาณสี่ร้อยสิบเอ็ด สามร้อยเก้าสิบ และก็ประมาณสามร้อยหกสิบสี่แล้วกันนะครับสำหรับหุ้นของ Microsoft หุ้นตัวที่สองนะครับก็คือหุ้นของ Waste Management นั่นเองนะครับ Waste Management ราคาก็ขึ้นดีมากๆนะครับถึงว่า portfolio ของ Bill Gates เนี่ยโตได้ดีมากนะครับหุ้นนี้ทุกคนอย่าประมาทไปนะครับในระยะยาวเนี่ย เป็นขาขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะครับอันนี้ขนาดเป็น กราฟ day นะฮะลองมาดูกราฟ week นะครับ อืมเนี่ยทุกคนชันมากนะครับแล้วก็ โตได้ดีมากๆนะครับมีจังหวะย่อมาให้เก็บบ้างนะครับแต่ย่อแล้วก็ไปต่อย่อแล้วก็ไปต่อแนวรับตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งมากนะครับลงมาแตะแล้วขึ้นแตะแล้วก็ขึ้นนะครับจะเห็นว่าแตะ ย้ำๆหลายทีมากๆนะครับและพอขึ้นเนี่ยก็ขึ้นพรวดลงไปเลยนะครับเนี่ยขึ้นพรวดหลายทีแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับนะครับและก็ตอนนี้กำลังชนแนวต้านอยู่เลยนะครับใครที่อยากจะเข้าเก็บนะครับเดี๋ยวเราปรับเป็นกราฟ day ก่อนนะฮะ อ่ะใครอยากจะเข้าเก็บหุ้นนี้นะครับผมให้ราคาพิจารณาไว้ไม้นี้นะครับประมาณสองร้อยสี่อ่ะแล้วก็ไม้ใกล้ๆหน่อยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับสำหรับ Waste Management นะครับ หุ้นตัวต่อไปนะครับ Berkshire Hathaway นั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับ Berkshire Hathaway ราคาตอนนี้ sideway อยู่นะครับก็ ถ้าลงมาก็เป็นโอกาสในการให้เราเข้าสะสมนับไม้นี้เลยประมาณสามร้อยเก้าสิบสาม พอผ่านสามร้อยเก้าสิบสามเราเก็บแนวต้านเดิมตรงนี้ก็ได้นะครับประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ล่างเลยนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบเอ็ดสำหรับ Berkshire Hathaway นะครับ หุ้นตัวต่อมานะครับ ซี เอ็น ไอ นะฮะอ่ะหุ้นนี้ราคาไม่พุ่งเหมือนกับตัวอื่นนะฮะอ่ะนะครับใครอยากจะเอาหุ้นนี้ไปทำการบ้านต่อนะครับก็ให้ตามแนวรับตรงนี้เลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบสอง อ่าพอหลุด หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ไม้นี้นะครับ ไม้ที่สองประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับสำหรับ Canadian Railway นะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ให้เป็นไอเดียละกันนะครับ Caterpillar นะครับ Caterpillar ก็ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็แนวรับตรงนี้เลยนะครับ รอประมาณ สามร้อยสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็หวังว่าการแบ่งปันไอเดียสำหรับ portfolio ของ Bill Gates ในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทั้งมือใหม่ แล้วก็นักลงทุนที่ลงทุนมาสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการเข้าลงทุนหุ้นนะครับ แล้วก็เลือกหุ้นพื้นฐานกลยุทธ์คล้ายๆกับ Bill Gates นะครับ ก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วก็ชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ อยากให้เปิด portfolio ของนักลงทุนท่านอื่นก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เผื่อมีโอกาสรีวิวของนักลงทุนหรือมหาเศรษฐีคนอื่นๆนะครับ เราก็จะได้รู้จักหุ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รู้จักกลยุทธ์ของนักลงทุนแต่ละคนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ รวมถึงเพื่อนๆคนไหนอยากจะสมัครสมาชิกช่องเพื่อเข้าถึงข้อมูลของหุ้นโดยละเอียดนะครับ วิเคราะห์แนวรับแนวต้าน จังหวะลงทุน พื้นฐานธุรกิจเชิงลึกนะครับ ก็สมัครสมาชิกช่องได้นะครับ ผ่านใต้คลิปนี้หรือหน้าช่องเองก็ได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกไปกับโลกของการลงทุน และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ